สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เฉลยแล้ว คนในผ้าห่มบนรถตู้นั่งข้าง อดีตมือมิกแสงทองฟินแลนด์ คือใคร กรณีประเด็นเรื่องราวดราม่ารักร้าวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาแฉภรรยาแพรวพราวหมอลำสาวในทำนองที่ว่าแพรวพราวแอบไปคุยกับคนอื่น จนตนเองจับได้ เป็นเหตุให้ทะเลาะกัน และได้ออกมาประกาศเลิกรากันไป ซึ่งงานนี้ก็ได้มีการโยงไปถึงมือที่สามก็คือ วุฒิมือมิกวงแสงทองฟินแลนด์ ซึ่งล่าสุดเรื่องราวต่างๆ ก็จบลงด้วยดี ทั้งสองกลับมาคืนดีกันทำหน้าที่พ่อแม่ ส่วนวุฒิมือมิกเสียงก็ได้ประกาศลาออกจากวง ขอโทษที่ทำให้ครอบครัวมีปัญหา อัปเดตล่าสุดหลังจบเรื่องราวปัญหามรสุมต่างๆ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทอง ก็ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตเป็นพ่อและแม่ให้กับลูกๆทั้งสองคนในฐานะเพื่อนกัน ขณะนี้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ได้พาลูกสาวคนโตน้องนาริตะไปเที่ยวพักผ่อนยังเกาะในฝัน นั่นก็คือมาลดีฟ เพื่อพักใจ พร้อมกับรับงานในสังกัดโตเกียวมิวสิก ด้านแพรวพราวแสงทองก็เดินหน้าลุยงานแบบเต็มที่ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางเพจอีซ้อขยี้ข่าว มีบุคคลนิรนามส่งภาพนี้มาถามว่า ทายสิคนที่นั่งคลุมโปง เป็นผีอีโม่งในรถตู้คือใคร ที่นั่งติดกับวุฒิอดีตมือมิกแสงทองฟินแลนด์ ล่าสุดทางด้าน เฟซบุ๊ก ดุริยางค์ศรีหาตา ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า คนในผ้าห่มคือใคร จานบิว มือกลอง จบบ่อ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจบดราม่าไปอีกหนึ่งเรื่อง หายคาใจ และข้อสงสัยต่างๆ นานา ที่มีกระแสข่าวอย่างหนักในก่อนหน้านี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ